สวัสดีนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับแนะนำวิธีการนะครับเปิดไฟล์ PDF นะครับกับ Google Chrome แล้วก็เบราว์เซอร์ Firefox นะครับแบบง่ายๆในกรณีที่ว่าในเครื่องของเราไม่มีโปรแกรมที่จะเปิดไฟล์ PDF นะครับ ขั้นแรกนะครับที่ผมบอกว่าจะให้มาเปิดไฟล์ใน Google Chrome กับ Firefox ก็ให้เราไปหานะครับ ไฟล์ PDF ที่เรามีนะครับ หรือเราดาวน์โหลดมาจากที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้า ต้องการที่จะเปิดไฟล์ PDF นะครับ ก็เอาไฟล์ PDF นะครับ ลากเลยครับ ลากเลยนะ ลากมาใส่ที่ Google Chrome เลยอย่างเงี้ยเลยครับ แล้วก็กด แล้วก็ปล่อยปึ๊บ นี่ก็จะขึ้นมาแล้วครับ ก็เปิดไฟล์ PDF ได้แบบง่ายๆเลย วิธีนี้ ก็ Firefox ก็เหมือนกันนะครับ ก็เหมือน Google Chrome เลยนะครับ ก็ลากนี่ แบบง่ายๆเลย ไม่ยากด้วย อันนี้ก็เป็นการเปิดไฟล์ PDF ในกรณีที่ว่าในเครื่องของเราไม่มีโปรแกรมนะครับในการเปิด ถ้าจะเปิดใน Google Chrome นะครับ ก็ไม่ต้องต่อเน็ตก็เปิดได้นะครับ ถ้าไม่เชื่อมกับอินเทอร์เน็ต ก็เปิดได้ปกติเลย อันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหานะครับ ในเครื่องเราไม่มีโปรแกรมเปิดไฟล์ PDF ก็อันนี้ก็น่าจะช่วยได้นะครับ ก็เลยมาแนะนำให้รู้จักกัน โอเคครับ ก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมมาแนะนำให้รู้จักกันนะครับ โอเค ก็ขอจบวิดีโอเพียงแค่นี้กันนะครับ ขอบคุณครับ